عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونضلالة في النار. พี่น้องผู้มีความศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ ขอให้เราได้เป็นผู้ที่มีความตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากที่สุด พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายสิ่งที่ พวกเราทั้งหลายนั้นพึงปรารถนาจะได้ จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็คือเรื่อง ชีวิตที่มีความสุขมีความจำเริญ หรือที่เราเรียกในภาษาอาหรับว่าเป็นชีวิตที่มีบารอกัต คำว่าบารอกัตนั้นหมายถึงสิ่งที่เราได้รับ ความเพียงพอสิ่งที่เราได้รับความสุข หรือสิ่งที่เราจะอยู่ กับมันแล้วมีความสะดวกสบายเกิดขึ้น ในอัลกุรอานนะครับที่อัลลอฮ์ได้ทรงกล่าวไว้กับ กลุ่มชนของนบีชุอัยบ ที่อัลลอฮ์ทรงตรัสว่าวะลาอันนะอะฮลัลกุรอ หากว่าชาวชุมชนหรือชาวหมู่บ้านนั้น อามานู มีความศรัทธาต่ออัลลอฮ์ วัตตะกอ เป็นผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ละฟะตะฮนาอะลัยฮิมบะเราะกาตมินัสสมาอิวัลอัรฎ์ เราจะให้ บะเราะกัตความเป็นสิริมงคลเกิดขึ้นกับเขาที่เป็นบะเราะกัตที่มาจากฟากฟ้า นั่นก็คือน้ำฝน วัลอัรฎ์แล้วก็บะเราะกัตที่มาจากผืนแผ่นดินนั่นก็คือพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆนี่ก็เป็นอายะห์นะครับที่จะบ่งบอกให้รู้ว่า กลุ่มชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชนใดก็ตามก็มีความปรารถนาที่จะได้ มีชีวิตอย่างมีความสุขและมีความจำเริญหรือมีบารอกัตด้วยกันทั้งสิ้น อีกอายะห์หนึ่งอัลลอฮ์ทรงตรัสว่า วะฮาซากิตาบุน อันซันนาฮุมุบารัก นี่คือคัมภีร์ ที่เราได้ประทานมันลงมา แล้วมันเป็นสิ่งที่มีบารอกัต พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ มีหลายประการด้วยกันนะครับที่ จะทำให้วิถีชีวิตของมุสลิมเรานั้น มีบารอกัตได้รับความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เริ่มจากการมียำความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ให้มากๆเริ่มจากการใช้ชีวิต บนการต่ออัตและการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ ใช้ชีวิตบน การมีสัจจะ ความซื่อสัตย์ซึ่งกันและกันการมีอามานะห์ ใช้ชีวิตบนการบริจาคช่วยเหลือ ห่างไกลจากของฮาลาล ทั้งหมดนี่คือสิ่งที่ ถ้าเราได้ปฏิบัติไปแล้วนะครับมันจะทำให้ชีวิตของเรานั้น มีความเพิ่มพูนหรือมีบารอกัตมากยิ่งขึ้น สิ่งหนึ่งที่จะได้บอกกับพี่น้องนะครับในวันนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่จะทำให้พวกเราได้รับบารอกัตนั้นก็คือการ กิรออะตุลกุรอาน การอ่านอัลอัลกุรอาน ผู้ศรัทธาทั้งหลายครับการอ่านอัลกุรอานนั้นเป็นสิ่งที่ จะทำให้เราได้รับบารอกัตของชีวิต จะทำให้เราอยู่ ในแต่ละวันนั้นปราศจากความทุกข์ยากใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นเราจะเห็นว่าจำนวนมุสลิม ไม่ว่าที่ใดก็ตามนะครับ ไม่น้อย ที่จะไม่ค่อยสนใจในเรื่องการอ่านอัลกุรอาน ปล่อยปละละเลย นะครับ ในเรื่องการอ่านอัลกุรอาน แต่ว่าไปโอดครวญหรือให้ความสำคัญต่อเรื่องของการทำมาหากิน นะครับไปให้ความพิถีพิถันเกี่ยวกับเรื่องของความลำบากของชีวิตว่าจะทำยังไงให้สะดวกสบาย จนกระทั่งเราไม่ได้หันไปอ่านอัลกุรอานเพื่อให้เป็นบารอกัตของเราเลย หนำซ้ำเราไม่อ่านแล้วนะครับ มันยังมีผลส่งต่อไปยังลูกๆหลานๆของเราที่เขาก็ไม่อ่านด้วย ฉะนั้นถ้าพ่อแม่ผู้ปกครองไม่เห็นความสำคัญต่อเรื่องของการอ่านอัลกุรอาน การที่จะไปเน้นให้ลูกหลานเราอ่านกุรอานเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยาก ดังนั้นเมื่อพ่อแม่ผู้ปกครองหรือพวกเราทั้งหลาย ไม่ได้เน้นบนวิถีชีวิตการอ่านอัลกุรอานแต่ไปเน้นในเรื่องของการทำมาหากินไปเน้น เรื่องของวิถีชีวิตทั่วๆไปเนี่ย มันก็ทำให้สิ่งหนึ่งที่จะเป็นบารอกัตกับเราเนี่ย มันขาดหายไปโดยที่เรา เผลอเรอหรือเราไม่ได้สนใจมัน แต่ถ้าเราดูจาก แนวทางของท่านรอซูลหรือสิ่งที่ท่านรอซูลได้บอกกับเราแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า อัลกุรอานนั้นเนี่ยคือสิ่งที่ จะนำมาซึ่ง การปกป้องเยียวยารักษา สิ่งที่เกิดขึ้นที่เป็นความทุกข์เป็นความลำบากไม่ว่าจะเป็นเรื่องร่างกายและจิตใจเนี่ย อัลกุรอานสามารถที่จะทำให้เราได้ พ้นไปจากสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ ท่านอิหม่าม อิบนุกอยยิมนะครับรอฮิมุฮุลลอฮ์ได้บอกว่า ท่านได้กล่าวไว้ในหนังสือซาดซาดุลมีอาดของท่านบอกว่า ฟัลกุรอานุฮุวะชิฟาอุน อัลกุรอานนั้นเป็นสิ่งที่จะมาเยียวยารักษา ชิฟาอุนตามุนเป็นการเยียวยารักษาที่สมบูรณ์และดีที่สุด มินญะมีอิอัดดะวาอัลกัลบียะห์ ไม่ว่าจะเป็นโรค ความทุกข์ใดๆที่เกิดขึ้นจากหัวใจ หรือโรคใดๆที่เกิดขึ้นจากร่างกายก็ตาม วะอะดะวาอุดดุนยาวัลอาคิเราะห์ แล้วยังจะเป็นยาปกป้องรักษาให้เราพ้น จากความทุกข์ยากในดุนยาและอาคิเราะห์ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ครั้งหนึ่ง ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่าน ได้เข้าไป หาท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮา วะอิมรอตุนตุอาตุอาลิจุฮาเอาตัรกีฮาแล้วท่านก็ ไปเห็นท่านหญิงไอชาเนี่ยกำลังเยียวยารักษาโรคภัยไข้เจ็บ นะครับเอาตัรกีฮาหรือกำลังอ่านกุรอานอ่านดุอาในการเยียวยารักษาฟะกอละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้บอกว่า มัน อาลีจีฮาบิกิตาบิลลาฮิเธอจง รักษาตัวของเธอด้วย กุรอานหรือคัมภีร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิด ตรงนี้เราจะเห็นได้ว่า อัลกุรอานนั้น ถือเป็นสิ่งหนึ่งนะครับ ที่จะเพิ่มพูนความสุข ที่จะเป็นบารอกัตให้กับ ผู้ที่อ่านแต่มีข้อแม้ว่าเรา จะต้องอ่านมันด้วยความต่อเนื่องนะครับอย่างสม่ำเสมอ และสิ่งที่ชัดเจนที่สุดว่าถ้าเราทำอะไรก็ตามในชีวิตของเราเนี่ยถ้าเราทำอยู่สม่ำเสมอเนี่ย มันจะกลายเป็นความเคยชิน แล้วสุดท้ายมันก็จะกลายเป็น ลักษณะประจำตัวของเขาหรือกลายเป็น นิสัยของเขาในที่สุด ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายผู้ใดก็ตามที่เขาอ่านกุรอานเป็นประจำสม่ำเสมอ นั่นแสดงว่าเขามีคุณสมบัติของ ผู้ที่อ่านอัลกุรอานและสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นบรากาศกับชีวิตของเขา กุรอานสามารถเยียวยารักษาชีวิตของเขาได้ สามารถเยียวยาจิตใจของเขาได้ ดังที่ อัลลอฮ์ได้ทรงตรัสว่า วะนุนัซซิลุมินัลกุรอาน มาฮุวะชิฟาวะเราะห์มะตัน ลิลมุมินีน เราได้ประทานอัลกุรอานลงมานั้น มันเป็นสิ่งที่จะมาเยียวยารักษา และเป็นสิ่งที่จะมาสร้างให้เกิดและเป็นความเมตตาสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ อยากให้พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้นได้ ได้เคยชินต่อการอ่านอัลกุรอาน เพราะความเคยชิน ต่อสิ่งใดก็ตามเนี่ยมันจะสามารถเปลี่ยนแปลงนิสัยของเราได้ ฉะนั้นถ้าเราอ่านกุรอานเป็นประจำ นะครับ มันก็จะทำให้เราเป็นผู้ที่จับยึดสิ่งที่จะเป็นบารอกัตกับชีวิตเรา พี่น้องครับเราต้องหาโอกาสหาเวลา ต้องบังคับ ตัวเองนะครับให้สามารถอ่านกุรอานอย่างเป็นประจำให้ได้เพราะนั่นคือสิ่งที่ เรากำลังจะเพิ่มพูนสิ่งที่เป็นบารอกัตให้กับชีวิตของเรา บรรดาอุลามะนะครับได้ กล่าวในเรื่องนี้ว่า ซอฮิบุลกุรอาน ยัสอิลุ ยุสอิลุลกัลบักวะตะนิสุรูฮัก คนที่อ่านอัลกุรอานหรืออยู่กับอัลกุรอานเนี่ยมันจะทำให้หัวใจเนี่ย มีความสุข มันจะทำให้ชีวิตจิตวิญญาณของเขาอบอุ่น มันลาซิมันกุรอานและผู้ใดก็ตามที่คงอยู่กับอัลกุรอานเรื่อยๆลาซิมันกุรอานอยู่กับมันอยู่บ่อยๆลันยูคีบะอาบาดันเขาจะไม่ผิดหวังใดๆทั้งสิ้น ในสิ่งที่เกิดขึ้น ฟะฟิลกุรอานุฟะฟิลกุรอานิชิฟาอุน และในคัมภีร์อัลกุรอานนั้นมีการเยียวยารักษา วะนูรุนในกุรอานนั้นมีรัศมี วะฮูดันในกุรอานนั้นมีทางนำวะรอห์มะห์ในอัลกุรอานนั้นมีความเมตตาจากอัลลอฮ์ วะอินชราอุสสุดูรและในอัลกุรอานนั้นจะทำให้จิตใจนั้นมีความ สงบสุข วะไนลุนอัจรุและสุดท้ายแล้ว คนที่อ่านอัลกุรอานนั้นเขาจะได้รับ ผลบุญจากการตอบแทนอันมากมาย นะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายนี่คือสิ่งที่ เรียนกับพี่น้องให้ได้ทราบว่า เราต้องเพียรพยายามหาสิ่งที่จะเป็นบารอกัตกับชีวิตของเรา มีมากมายหลายประการด้วยกันหนึ่งในนั้นที่เราอาจจะไม่ได้คิดถึงก็คือเรื่องการอ่านอัลกุรอาน เราอาจจะอ่านกันมันเป็นประเพณีวัฒนธรรมของบ้านเรา อ่านจบแล้ว ตอนเด็กๆทำหมัดไปแล้วสามรอบ เราอาจจะมีความรู้สึกนึกคิดแบบนั้นแต่ที่จริงแล้ว ไม่ใช่แบบนั้น กุรอานต้องเป็นชีวิตของเราเราต้องอ่านมันอยู่เรื่อยๆนะครับและใครก็ตามที่อ่านอัลกุรอานเขาจะรู้สึกในตัวของเขาเองว่าเขามีความสุข เขามีความประทับใจ เขาไม่วุ่นวายใดๆกับความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในดุนยา เพราะอัลกุรอานนั้น เป็นหนึ่งในบารอกัตที่อัลลอฮ์ จะมีให้กับบรรดาผู้อ่านทั้งหลายนะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม อินนัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดอัดดาอีอิลัลฮักวะอิลาซิรอติมุสตะกีมอัมมาบะอ์ดุ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ มีเรื่องราว ที่บันทึกเป็นหะดีษบทหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องคุณค่า ของอัลกุรอานที่มันมีมากกว่าทรัพย์สิน คือมันเทียบกันไม่ได้ ในยุคของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครั้งหนึ่งท่านรอซูลได้ เดินทาง ได้ออกจากมัสยิด ไปยังชุมชนแห่งหนึ่งที่เรียกว่าอะฮลุซุฟฟะห์ คำว่าอะฮลุซุฟฟะห์หมายถึงว่าคนที่มา กางเต็นท์อาศัยอยู่ที่ ช่วงขอบขอบบริเวณมัสยิดนบีซึ่งเป็นคนยากคนจนเป็นฟุกรอเป็นมิสกีนไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรอันมากมาย นะครับก็มาอาศัยอยู่เป็นอาหรับต่างถิ่น ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เข้าไปสนทนาด้วย แล้วก็บอกว่าท่านทั้งหลาย อาลุซุฟฟะห์ทั้งหลายเนี่ย ถ้าหากว่าท่านจะไปยัง ตลาดตู้ฮานหรือตลาดอาติก ซึ่งสองตลาดเนี่ยมันเป็นตลาดที่อยู่ใน ในบริเวณมัสยิดนบีหรือบริเวณมะดีนะห์ เป็นตลาดค้าอูฐ อูฐนี่เป็น ทรัพย์ที่สำคัญของชาวอาหรับ อย่างหนึ่งซึ่งใครมีอูฐเนี่ยเป็นเศรษฐี นะครับฉะนั้นอูฐเนี่ยคือสิ่งที่ คนอาหรับปรารถนาจะครอบครองเพราะว่ามันมีมูลค่าอันมากมายมหาศาล ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าเอาไหมท่าน เดินทางไปตลาดสองตลาดเนี่ย เสร็จแล้ว ท่านก็ได้อูฐมาสองตัว นะครับ อูฐที่มีโหนกใหญ่ๆถ้าอูฐโหนกใหญ่นี่คืออูฐที่มันแพงมากสองตัวเป็นอูฐที่เราได้มา ไม่ต้องไปขโมยเขาแล้วไม่ต้องไปแย่งชิงอะไรเข้ามาเราได้มาเป็นทรัพย์ของเราเอาไหม อาลูซูฟาบอกว่า เราต้องการ คือคนจนในที่ไหนแจกอะไรมันก็ไปหมดแหละ ที่ไหนมีอะไรก็ได้หมดแล้วก็เอาหมดแหละ คนนี้ก็บอกว่าใช่เราอยากได้อูฐ มาเป็นของเราที่ท่านนบีบอก ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้บอกว่า อาฟะลายะกดูอะฮะดุกุมกุลลุยอมินอิลามัสยิดิ ฟะยะตะอัลลัมุอายะตัยนิมินกิตาบิลลาฮิ ค็อยรุลละฮูมินนากะตั วะอินซาลาซะฟะซาลาซะ มิสลุอิอลาฮุนนะมินัลอิบิล ท่านนบีบอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นทำไมเราจึงไม่ไปที่มัสยิดล่ะ ยุกดูคือการไป ไปในในช่วงกลางวันทำไมเราจึงไม่ไปมัสยิดทุกๆวันล่ะ และเราก็ไปอ่านกุรอานไปศึกษาสักสองอายะห์ คอยรุลละฮูมินนากอตัยนี่สองอายะห์ จากอัลกุรอานเนี่ยดีกว่าอูฐสองตัว ถ้าอูฐสามตัวสามอายะห์ก็ดีกว่าอูฐสามตัว ถ้าอูฐสี่ตัวสี่อายะห์ก็ดีกว่าอูฐสี่ตัว นะครับ อูฐร้อยตัวร้อยอายะห์ก็ดีกว่าอูฐร้อยตัวท่านนบีบอกว่ามิสลุอาลาฮุนนะ ลักษณะนี้เปรียบเทียบไปจำนวนของอูฐไปเรื่อยๆท่านนบีได้เปรียบเทียบให้กับเราได้เห็นว่า คุณค่าของอัลกุรอานเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้ กับทรัพย์สินเล็กๆน้อยๆแต่อูฐนี่ไม่ใช่เล็กน้อยนะมันเป็นเป็นทรัพย์สมบัติที่มีคุณค่าของอาหรับ แต่ท่านนบีก็ยังบอกว่าคุณไปอ่านกุรอานที่มัสยิดสักสองอายะห์ศึกษาค้นคว้าเนี่ยมันมีมูลค่าดีกว่าอูฐสองตัวที่มีโหนกใหญ่ๆนี่คือคำสอนอิสลามอยากให้พี่น้องได้ เห็นคุณค่าของอัลกุรอานเห็นคุณค่าคือคนเราเนี่ยถ้ามันเริ่มจากการอ่านอัลกุรอานเนี่ย เดี๋ยวมันก็ไปได้ในเรื่องราวของศาสนาแต่ถ้ามันไม่ได้เริ่มจากอัลกุรอานหรือมันอ่านกุรอานไม่ได้เนี่ยอะไรมันก็ไปไม่ได้มันก็จมปักกันอยู่อย่างนี้แหละ ฉะนั้นอยากให้พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้นได้พินิจพิจารณา นะครับกลับเข้ามา หาสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความเป็นสิริมงคล แล้วพี่น้องลองดูนะครับท่านจะพบว่าคนที่อ่านอัลกุรอานเป็นประจำนั้น จะมีราศีมีรัศมีนะครับมีนูรมีฮุดา แล้วก็จะเป็นคนที่สามารถจะสบัดอดทนในเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในดุนยานี้ได้ แล้วก็จะเป็นสิ่งที่ตอบแทนในในวันอาคิเราะห์ดังที่ท่านรอซูลได้บอกว่า กอละรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลกุรอานุชาฟิอินมุชัฟฟะ อัลกุรอานนั้นจะไปขอชะฟาอะห์ในวันกิยามะฮ์มุชัฟฟะแล้วก็ จะได้รับ ชะฟาอะห์นั้นด้วยคือขอให้อัลลอฮ์อภัยโทษแล้วก็จะได้รับด้วย มาฮิลุนมุซัดดัก และอัลกุรอานนั้นยังเป็นสิ่งที่ จะคงไว้ซึ่งความสัจจะแห่งความเป็นจริง หมายความว่าอัลลอฮ์จะเป็นสักขีพยานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์จะยืนยันต่อหน้าอัลลอฮ์ว่ากุรอานจะไปยืนยันว่า เขาเหล่านั้นที่อ่านกุรอานเป็นผู้สัตย์จริง มันจะอะละฮูอามามะฮู ใครที่เอากุรอานวางไว้ข้างหน้า กอดะฮูอิลันญันนะห์ กุรอานจะนำเขาเข้าสวรรค์ คือเราตามกุรอาน วะมันจะอะละฮูคอลฟะ ผู้ใดเอากุรอานไปอยู่ข้างหลัง กอดะฮูอิลันนาร์ กุรอานก็จะดึงท่าน คือมันไม่ดึงท่านมันจะท่านจะเดินทางเข้าสู่นรก คือถ้ากุรอานอยู่หน้าเราก็ตามกุรอานถ้าอยู่หลังคือเราไม่ตามกุรอานถ้าเราไม่ตามกุรอานเราก็จะสู่ในการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้บันทึกโดยท่านอิหม่ามบัยฮะกีนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายนี่ก็คือ เล็กๆน้อยๆนะครับ ฝากย้ำเตือนกับบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายว่า ในช่วงนี้ ถ้าเราไม่ได้มีการเรียนการสอนอัลกุรอาน เพราะเราสอนไม่ได้เนื่องจาก ภาวะน้ำท่วมนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ไม่ได้สอน เด็กก็ไม่ได้สอน นะครับ ผมเชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนคงไม่มีใครเรียกลูกเอากุรอานมาอ่านให้ฟัง นะครับอันนี้คือความจริงที่เกิดขึ้นก็อยากจะให้พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้นได้พินิจพิจารณานะครับปรับปรุงนะครับวิถีชีวิตของเราให้ไปสู่สิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นมีบรรยากาศให้มากที่สุดหนึ่งในนั้นคือการดำรงไว้ซึ่งการอ่านกุรอานอยู่เป็นประจำนะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลอะซีมลีวะละกุม วะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบิฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัลลอฮุมมะอะอิซัลอิสลามมุสลิมีน วะอะซิลลัชชิรกะวะมุชริกีนวะดัมมิรอะดาอัดดีนวะจัลฮาซัลบะลัด อามินันมุตมะอินนันวะซาอิรัลมุสลิมีนยาร็อบบัลอาลามีน ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار واذكروا الله العظيم واشكركم واذكروه على نعمه يزدكم والله يعلم ما تصفون أقم الصلاة.